สวัสดีผมวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะครับผม แซมมี่Gamer นะครับผมกับเกม Free Fire นะครับผมเอ่อตอนนี้เราก็ <coughs> ลองหัดเล่นในคอมอยู่นะครับ แต่อันนี้เป็นเอ่อในมือถือนะครับ ใครอยากดูพี่เล่นในคอมนะครับผมก็ลองคอมเมนต์ บอกกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ แต่บอกคำเดียวเลยครับว่ากากมากนะครับจะเล่นในโหมดธรรมดานะเพราะว่า <laughs> มัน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 ยังงงๆอยู่ครับ มันก็คงคล้ายๆ พี บี นะครับเล่นหัดเล่นนะครับ ก็ยังยังไม่รู้ภาษีภาษานะครับ ยังคงงงอยู่นะครับผมก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันทำความเข้าใจนะครับ ก็เหมือนตอนที่เล่น พี บี ครับผม ก็มันน่าจะ เอาเชี่ยเพื่อนแย่งของมาเลย อะไรวะ อยากเลยอยากแย่งไปเดี๋ยวไปของเดี๋ยวไอ้สัตว์ <laughs> อยากแย่งแย่งไปไม่ให้โว้ยไม่ให้โว้ยไม่ให้โว้ยนี่นี่วิ่งโอ้โหดูดูดูโอ้เนี่ยโคตรเทพโคตรเทพ ว้าเป็นไง คนจริงก็ผมอ๋อเพื่อนเพื่อนไม่ยิงใส่กูเลย <laughs> แค้นไงเพื่อนแค้นไงแค้นไง บอกพี่สิน้องว่าน้องแค้นอ่ะ บอกพี่สิบอกพี่สิว่าแค้นอ่ะเอาอีกทีอ้าว ไอไอไอสัตว์ตาไอสัตว์ไอชั่วเอาไอเหี้ยแล้วไม่ชุบกูด้วยนะอ้าวได้ จู่ๆก็สร้างศัตรูเลยครับผมได้เลยครับ <laughs> เจอกูไอเวน มียาไหมเพื่อน ยาเพื่อนมียาไหม เจอกูเจอกูแน่ไอเวนสัตว์ตาไอเหี้ยนี่ เติมเกิมนี่หว่าเนี่ย กดของไม่ทันกดของไม่ทันมายิงระเบิดใส่กูได้ครับผม สร้างศัตรูซะแล้วนี่นะ แหมคนรูปหล่อ อย่าให้ผ่านถังแดงนะเพราะจะยิงให้ร่วงเลยอย่าให้ผ่านถังแดงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวรู้เรื่องไอเวน สู้ไม่ได้ยิงถังแดงใส่กูเฉย <laughs> สู้ไม่ได้ยิงถังแดงใส่กูเฉยครับผม เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเองรู้สัตตา เดี๋ยวได้บันเทิงแน่นอนสัตตาครับผม เดี๋ยวมีเหลืองแน่มึงมึงเบอร์อะไรวะไปสัตตาเบอร์สองนะ มึงต้องมาเก็บของตรงถังแดงแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาไหม มาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่อย่าขอขออย่างเดียวครับผมสัตตาอย่าวิ่งผ่านถังแดงครับ สัตตาวิ่งผ่านถังแดงคือสัตตามีเจ็บครับผม เอาเพื่อนนี่นี่นี่ เก็บไป เอาไปด้วย เอาไป สัตตาอย่าเพิ่งผ่านถังแดงครับผม กูจะยิงมึงให้สัตตาไอ้สัตว์ <laughs> หัวร้อนแล้วไอ้ห่า อืม มาก่อน กระสุนนี้ครับผม เบอร์สองนี่เบอร์สอง แม่งเหินเกินมาทุกคน สู้ไม่ได้ยิงถังแดงใส่กูเฉย <laughs> เก็บของไม่ได้ยิงถังแดงใส่เฉยเจอเจอวิ่งเจอเจอวิ่งบนหัว ถึงก็ร้องครับผม เจอวิ่งบนหัวนี่ถึงก็ร้องเลยครับ งอแงเลยครับผม งอแงไปเลย แล้วหาของกันครับ หากระสุนแดงทุกคนเดี๋ยวไปอัพเกาะตรงนู้นด้วยฮะตรงนู้นไม่เทียบเกาะ จุดขาตั้งปืนนะในบอสอง โอเค เพื่อนทิ้งเอาไปหมดแล้วเพราะเราต้อง อัพเกาะก่อนนะ เป็นเกาะสองตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเพื่อนครับ ใช่ไหม ยาก็ไม่มี เพื่อนไม่คิดจะทิ้งยาไปกูเลยอะ <coughs> เราได้ บี เอช เอช มาครับโอเคได้อยู่ มี วี เอช เอช อยู่ตรงนั้น เฮ้ยตรงนี้บอลลูนทิ้งของมานี่หน่อย เป็น sniper หรือเปล่า นี่ก็บอลลูนทิ้งของครับ ไม่มียาครับ ไอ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 ซาตาเดี๋ยวมันเจอกูเดี๋ยว <coughs> ศาสตราจารย์แค้นนะผมบอกเดี๋ยวผม แค้นถ้าเจ็บนี้อีกนานนะเบอร์สองชุบไม่ช่วยครับ มันยังไม่ชุบเลยเลยนะ คือล้มผมล้มแล้วมันมันไม่ช่วยผมอะ มันยิงผมล้มแล้วมันไม่ชุบนะ เจอกันรู้ดี รู้ดีครับผมเจอ อย่าอย่าถ้าตาชุบมาดูกูนะกูจะแดบให้ดู จะโชว์ความสมน้ำหน้าให้มันดูครับผม ไม่มียาด้วยประเด็นอะ โอ้เรื่องเพื่อนขี่รถทำไมวะ เคนอื่นเขาก็รู้หมดละมั้งขี่รถอะ ยาไม่มีนะโว้ย ดีไม่ชนกูตาย <laughs> เลือดยิ่งไม่มีอยู่ด้วยทุกคน เลือดยิ่งไม่มีอยู่ด้วยเกาะสามเนี่ย โอ้โดนแล้วโดนแล้วผม โดนแล้วสมน้ำหน้าครับผม บอกแล้วอย่าซ่าครับผม เป็นไรหรอวะ โอ้ยโดนยิง โดนซ้ำทุกคนโดนซ้ำ เรียบร้อยตายทั้งตี้ผมไอสัตว์ตายตายเรียบร้อยไอ้ควายไอ้กาก พูดอย่างนี้ครับผมไอ้กาก ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับผมต้องต้องลงครับคลิปนี้ต้องลงลบสิบห้าครับไอ้กากเอ้ยไหนดูดีแรงอะไรครับผมอุ้ยเฮียใดหนึ่งกระจอก <laughs> ไปแล้วทุกคนครับ